แล้วบริษัทนี่ไปทำเรื่องที่ป่าไม้ใช่ไหมฮะ สมุดสามส่วนเนี่ย ใบเบิกทางสามส่วนมันจะมีสามส่วนใช่ไหมฮะฮัลโหล ครับ ไม่ผม ไม่พี่เทพ
เนี่ยมีในการ์ตูนเนี่ยนั่งอยู่เหนือได้พโนใช่ไหมของนาฬิกาขี่รถถัง
เรื่องมันเป็นเรื่อง
ดีนะ
ทีนี้มันเป็นเรื่องของเรื่องคือมันเป็นต้นไม้
หมดชิ้นอ่ะหมดชิ้นอ่ะ
ออกไปแล้วฮะ
ออกแล้ว
ครับอ๋อ
แล้วก็ค่อย ปฏิวัตินะ
แต่ตุ๋ยจะเปลี่ยนเป็นเรื่องราวใหม่
แจกของอะแม่ว่าดูดีอะ
ว่าเข้ายังไงกันนะ
เราไม่มีประเด็นเราก็เลยดูไม่
ภาพจริงๆภาพตรงนี้มันเป็นภาพที่ข้ามยุคข้ามสมัยในยุคปัจจุบัน
ครับผม
เราก็สามารถที่จะเอาอะไรที่สอดแทรกลงไปได้เพื่อที่จะให้เยาวชนรุ่นหลังเนี่ยเขาสามารถที่จะได้เห็นได้ดูว่าบรรพชนรุ่นก่อนเนี่ยรุ่นพ่อแม่เรารุ่นปู่ย่าตายายเราเขาคิดอย่างนี้เขาทำอย่างนี้
ครับผม
นะคะต่างเนี่ยเขาก็ ในยุคสมัยเขาอย่างนั้น
ครับผม
ในยุคสมัยของเราตรงนี้เป็นอย่างนี้
ก็ได้เอา ทหารก็ได้เอาปืนออกแล้วจะแก้ไขใหม่
ครับผม
จะแก้ว่าช่วงนี้ ยุคโควิด เดี๋ยวก็จะให้จะแก้ใหม่จะให้ทหารเนี่ย แจกถุงยังชีพ
ครับผม
แก่ประชาชน
ครับผม
ประชาชนก็จะมารับถุงยังชีพ
ครับผม
ก็ชูมือด้วยแล้วก็ชูมือรับถุงยังชีพแล้วก็จะให้เด็กถือถุงยังชีพดีใจชัยโยได้รับถุงยังชีพจากทหาร
ครับผม